สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโลนะคะ วันนี้คุณยายเอาต้นแม่พันธุ์ของคุณยาย มาทดสอบใส่ สารปรับสภาพดิน นี่สารปรับสภาพดิน แล้วคุณยายก็ผสมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ หน้าตาน้องออกมาจะเป็นแบบนี้ ดูคุณยายเห็นสภาพดินแล้ว เหมือนสสภาพดินของบอนสีคุณยายมันจะเสื่อมคุณภาพแล้วเนี่ย พอหลายเดือนแล้ว คุณยายไม่ได้เปลี่ยนดินให้น้องเขาเลย บางต้นก็สวย บางต้นก็โต บางต้นก็เล็ก เนี่ย เหมือนสภาพดินเขาไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ย นี่คุณยายไม่ได้เปลี่ยนดินให้น้องเขาเลย คุณยายก็เลยลองมาเอา สารปรับสภาพดิน มาบำรุงดินให้น้องเขา เพราะคลิปที่แล้วคุณยายเอาใส่ บอนสี ต้นพี่เข้าไป เดี๋ยวคุณยายบอกรออีกสิบวันแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูผล คลิปนี้คุณยายก็เลยลองเอามาใส่แม่พันธุ์ของคุณยายอีกชุดหนึ่ง ให้น้องเขาดู นี่ ดูดีว่าน้องเขา ได้สารปรับสภาพดินไปแล้ว ดินของน้องเขาจะดีขึ้นหรือเปล่า จะทำให้น้องเขาใบใหญ่ใบโตแข็งลำต้นแข็งแรงหรือเปล่า เพราะว่าคุณยายไม่ได้เปลี่ยนดินให้น้องเขาเลยเนี่ย ตั้งแต่คุณยายเลี้ยงมาเนี่ย คุณยายไม่ได้เปลี่ยนดินให้น้องเขาเลย บางต้นก็ ใบโต บางต้นก็ใบเล็ก คุณยายก็ลองมาดู ทำดู ให้น้องใส่สารปรับสภาพดิน นี่ ที่ว่าน้อง ดินน้องเขาจะดีขึ้นไหม เพราะถ้าเปลี่ยนดินโอ้ งานช้างเลย คุณยายคงไม่มีเวลามาทำ แน่เลย เพราะหลานหลับก็แป๊บเดียว คุณยายก็ต้องมาทยอยทำ นี่วันนี้วันอาทิตย์คุณยายว่าง คุณยายก็เลยลองมาทำดู ใส่สารปรับสภาพดินให้น้องเขา ดูที่ว่าดินน้องเขา จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ถ้าได้ผลก็คือใบน้องเขาจะโตกว่าเดิม นี่ใบที่แคะแกนเล็ก ก็จะกลับมาโตนี่ อันนี้ลูกไม้ของคุณยายเนี่ย สีชมพูแบบบางเจ็บเลย ดู นี่ เศรษฐีสุพรรณของคุณยายเห็นไหมเนี่ย ใบหลงแรงแล้ว นี่ ฮิริพุนชัยของคุณยาย นี่ลูกไม้ของคุณยายนี่ ใบใหม่มาแล้ว ดูสีเขาสวยมากเลย นี่เมืองใหม่ของคุณยาย โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายลองเอาน้องมาใส่ ใส่สารปรับสภาพดิน ให้น้องเขา เพราะดินน่าจะเสื่อมคุณภาพแล้ว ถ้าได้ผลยังไงแล้วเดี๋ยวคุณยายมาอัปเดตให้ดูนะว่าน้องเขาใบโตขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ใบที่เล็กๆแคะแกน น้องเขาจะโตใบใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่า คุณยายก็ลองดูนะคะ คลิปก่อนคุณยายลองไปกับต้น อีกชุดหนึ่งแล้วต้นพี่เขา ที่คุณยายมาล้างรากให้น้องเขา ครบสิบวันคุณยายก็เอามาเปลี่ยนน้ำในกระป๋องแล้วก็มาล้างรากแล้วก็มาใส่สารปรับสภาพดินให้น้องเขา แล้วพอดีมันเหลือ คุณยายก็เลยเลยเอาต้นแม่พันธุ์ชุดนี้ของคุณยาย มาลองใส่ดูมั่ง เพราะดูแล้วดินน่าจะเสื่อมคุณภาพ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มาทดสอบ การใส่สารปรับสภาพดินให้น้องบอนสีนะคะ เผื่อดินเขาจะดีกว่าเดิม ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของคุณยายขาโลด้วยนะคะ ถ้าได้ผลยังไงแล้วคุณยายจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ